ขอความสุข ความสวัสดี จงมีแด่ญาติโยม สาธุชนมวลมุตพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาแต่บ้าน ได้จูงมือลูกผูกมือหลาน ประสานมือแฟน ควงแขนพ่อตาแม่ยาย มาสดับเอาพระสุตธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาจะได้ยกขึ้นชี้แจงแสดงญาติโยมในช่วงปัจจุบันนี้โยม ที่เราเจอเรื่องราวร้ายๆ เรื่องราวต่างๆนานาเข้าในชีวิตไม่ว่าจะจากเศรษฐกิจไม่ดีก็ตาม จากหลายๆอย่างโยม เกิดความทุกข์เหลือเกินโยม ลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจ อันไหนจะลูก อันไหนจะหลาน อันไหนจะโอ้โยมสารพัดสารเพความทุกข์ ในความทุกข์โยมนะเราไม่สามารถที่จะบางคนบอกว่าให้เรานะ ตัดความทุกข์ออกไป มันตัดไม่ได้โยมความทุกข์ไม่สามารถตัดได้ อันนี้ที่อาตมาบอกว่าความทุกข์ตัดไม่ได้เพราะอะไรโยม ความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นที่ร่างกายที่กายของเราและที่ใจของเราโยมนะ เนี่ยที่เราตัดได้คือตัดใจโยมนะ ไม่ใช่เราตัดความทุกข์ เหมือนเราอยากได้อยากมีอยากเป็นเมื่อมันไม่ได้มีไม่ได้เป็นดังใจของเรา มันก็ทำให้เราเกิดทุกข์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัดยังไงตัดด้วยการไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ได้ยังไงก็ช่างมันโยม นกน้อยทำรังแต่พอตัว หากว่าเกินตัวเมื่อไรก็ลำบากตัวเองโยมนะ เหมือนบางคนบอกว่าโอ้ยพระอาจารย์ทำงานมาทั้งชีวิต แต่ทำไมไม่เคยมีเงินเก็บสักบาทเลย เพราะอะไรโยมรู้ไหม อันไหนจะค่าลูก อันไหนจะค่ารถ อันไหนจะค่าเช่าบ้านค่าอะไรต่างๆนานา มันจะไปเหลือเก็บได้ยังไงโยมนะ ต่อเราได้มามากมายขนาดไหนมันก็หมดไปเหมือนเดิมโยม เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีเงินเก็บมีเงินเหลือใช้นั้น อันดับแรกคือเราต้องหาวิธี หาแนวทางในการขยาย ขยาย ขยายเรียกว่าขยายพัฒนาความรู้ของเรา เมื่อได้ความรู้แล้วนี่แหละ เอาความรู้ไปต่อยอดไปพัฒนาใช้ให้มันจากที่เราได้สิบให้ได้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไปเรื่อยๆ แล้วมันจึงจะพอ แต่ด้วยความที่มนุษย์เราโยมนะเขาเรียกว่าเป็นปากปล้องแห่งแห่งหุบเหวต่อให้มีมากมายขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้จักพอโยม ยิ่งได้มากยิ่งเรียกว่าด้วยกิเลสตัณหาของมนุษย์ความทะยานอยากได้มากก็อยากได้มากอยากได้มาก นี่แหละโยมนะเรียกว่ากิเลสตัณหา ความยานทะยานอยาก ความทะยานอยากนี่แหละกิเลสตัณหาจึงทำให้เกิดทุกข์โยม อืม ทุกข์ในใจของเราเนี่ยถ้าเราไม่อยากได้ไม่อยากมีเราทุกข์ไหมโยมนะพุทธเจ้าวางหลักแนวทางไว้แล้วอริยสัจสี่โยมนะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คืออะไร ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจนี่มันไม่มันเป็นยังไงโยม ไม่สบายกายโอ้อาจจะปวดเมื่อยร่างกายอาจจะเจ็บปวดเอ่ออาจจะผมงอกบ้างโยมยิ่งแก่ไปก็คันหัวอะไรตาก็ฝ้าฟางไอ้ปากก็จะเคี้ยวอะไรก็ลำบากโยมหูจะอาจเคยได้ยินมันก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วอะไรเอาแรงในร่างกายของเราที่เคยแข็งแรงมันกลับกลาย เป็นไม่แข็งแรงแล้ว นี่เห็นไหม อันนี้มันคือทุกข์เลยโยมจะเดินไปไหนก็ปวดหลังลุกก็โอยนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีแก่นสาร นี่โยมอันนี้ก็เรียกว่าความทุกข์นะอันนี้คือทุกข์ทาง เอ่อทุกข์ทางร่างกายส่วนทุกข์ทางใจยังไงโยมโอ้ยทุกข์ทางใจอาจจะมีเรื่องราวร้ายๆอาจจะลูกไม่เชื่อฟังบ้างลูกทรยศอะไรบ้างโยมเยอะแยะมากมาย ชีวิตคนเรานะอาจจะโดนดุโอโดนด่าโดนว่าโดนอะไรบ้างเนี่ยเมื่อเรื่องราวร้ายๆเมื่อเรารับฟัง จากสิ่งต่างๆมากระทบในจิตใจของเราถ้าเราไม่รู้จักวิธีการแนวทางแห่งการดับทุกข์แล้วเราก็ยากลำบากเลยโยม อยู่กับมันอยู่กับมันไปก็ยิ่งบางคนอีกเกิด ซึมเศร้าหรืออาจจะเกิดอะไรอีกประการหนึ่งโยมนะ เอออืมอาจจะแพนิคแพอะไรทุกวันนี้เยอะโยมเยอะมากเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์ตรงนี้ อืมทุกข์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราก็ดับต่อหน้าโยม ดับมันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโยมนะอยู่ที่เราใจเราจิตใจเราเข้มแข็งพอหรือเปล่า นี่โยมอันนี้ก็เรียกว่าความทุกข์นี่คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความเดือดร้อนความเดือดร้อนความคับแค้นทั้งกายและใจเนี่ยนี่ก็เป็นทุกข์โยมนะ อืม แล้วเราจะทำยังไงทุกข์สมุทัยเนี่ยสมุทัยอะไรคือสาเหตุของการเกิดทุกข์ มันทุกข์เพราะอะไร เพราะว่าเราแก่แล้วโยมนะหูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้โยมนะ อืมมีแต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับมันไป รู้ว่าโอ้มันเป็นชนิดของมันเองนะโยมอนิจจังทุกขังอนัตตา นั้นจากความไม่เที่ยงนะ ทุกครั้งมันเป็นทุกข์อนัตตาไม่มีตัวตนโยมไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขาร่างกายเนี่ยก็เราแค่มาพักอาศัยอยู่ชั่วคราวเฉยๆโยม ไม่ใช่ของเราทั้งนั้น เราแค่มาอาศัยอยู่นะฮะก็เหมือนกับเราเป็นผู้อาศัยบ้านหลังหนึ่งอยู่โยมสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งบ้านนั้นหลังนั้นไปอืม ก็แค่นั้นโยมไม่มีอะไรมาก ชีวิตคนเราที่เราบอกว่าห่วงนักห่วงหนาห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงทรัพย์สินสมบัติสริงครานอะไรต่างๆนานาโยมสุดท้ายเอาไปได้ไหมไม่ได้แต่อย่างน้อยเกิดมาเป็นคนแล้วควรทำเอาไว้เพื่อใครเพื่อลูกเพื่อหลานสืบสืบทอดต่อไปโยมแล้วก็ทำบุญจาคะบริจาคบ้างให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนานี่โยมนะ สมุทัยนี่คือสาคือเราดูสาเหตุมันเกิดทุกข์เพราะอะไรเนี่ยเพราะว่าเราแก่ หรือว่าเราหิวข้าวนะสาเหตุอันนี้คือสาเหตุคือเรายังไม่ได้กินข้าว อ่าวิธีต่อไปโยม อ่าทุกข์สมุทัยนิโรธคือยังไงนะนิโรธคือหนทางแห่งการอ่าอ่านิโรธคือวิธีการดับทุกข์โยมการดับทุกข์ยังไงนะเราทำยังไงถึงจะดับทุกข์ได้ เออดับเมื่อมันดับไม่ได้เราก็อยู่กับมันรู้โยมนะกำหนดรู้ไว้ปวดเนาะปวดเนาะนะเวลาเรานั่งนานก็ปวดเนาะเจ็บเนาะ ถามว่ามันหายไหมไม่ไม่หายโยมนะเราแค่รู้ทันอารมณ์อาการของมันนะ อืมบางครั้งมันก็หายนะโยมนะ เอ่อโรคบางชนิดที่สามารถรักษาด้วยวิธีการเจริญจิตภาวนาด้วยการนั่งสมาธิได้ทำให้จิตเราผ่องใสผ่องแผ้ว ให้สุขภาพจิตที่ดีเข้มแข็งโยม ไม่โดนเขาหลอกไม่โดนเขาอะไรเยอะแยะต่างๆนานา และประการต่อไปโยมมรรคนี่คือหนทางแห่งการดับทุกข์โยมทำยังไงจึงจะดับทุกข์ได้ เอ่อด้วยถ้าหากว่าในทางพุทธศาสนาก็คือเข้าสู่พระนิพพานโยมนะ อ่านิพพานเรา ดับเราดับดับอะไรบ้างโลภความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นอันนี้เราละแล้วนะ ความโกรธโกรธเคืองแค้นต่างๆนานาใครจะว่าอะไรก็ช่างเขาไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าปากของคนในโยมเราไม่สามารถห้ามปากใครไม่ให้พูดไม่ได้แต่เราสามารถห้ามใจของเราไม่ให้รับฟังได้นะหรือบางครั้งเราก็ทำเป็นฟังทะลุหูซ้ายก็ทะลุหูขวาไม่ต้องไปตอบโต้หากว่าตอบโต้บางครั้งเรื่องมันก็ยิ่งจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นไปโยมนะเพราะฉะนั้นเราดับที่ตัวเราก็พอแล้วไม่โกรธใครจะว่าอะไรก็ช่างยิ้มให้เถอะนะสุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะอืมดับความโลภความโกรธและความหลงโยมไม่หลงไม่มัวเมาในกิเลสตัณหาต่างๆนานาประการเพราะว่ามันมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันเข้ามา ในชีวิตของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายโยมก็เพราะฉะนั้นก็อาตมาภาพก็มีอะไรจะฝากญาติโยมโยมนะให้ญาติโยมได้จดจำไว้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะโยมในอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ลาวางหลักวิธีการปฏิบัติให้พวกเราแล้วโยมนะเพราะเราไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนไกล เพราะมีแล้วพระองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วได้ยกขึ้นมาให้พวกเราได้ดูแล้วได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ดูวิธีปฏิบัติแล้วอยู่ที่พวกเราจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเท่านั้นเองโยมนะ ในช่วงนี้ก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดโยมนะมันร้องเป็นซาวด์แทร็กนะ <laughs> ก็อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านก่อนอื่นเนี่ยอาตมาขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ทั้งสามประการคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิพาราตรีการเทินสาธุเจริญพรโยมฝากกดติดตามด้วยนะ